Honda HR-V สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดมาถึงแล้วพร้อมพร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวทันสมัย และอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีที่ครบครันมากขึ้นกว่าเดิม ตั้งแต่แรกเห็นด้านหน้ารถก็โดดเด่นด้วยกระจังหน้าใหญ่ออกแบบลายใหม่ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและหรูหราไปพร้อมๆกัน ไฟหน้าแบบโรแวทรงคมเฉียบพร้อมพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันดีไซน์เป็นเส้นช่วยเพิ่มเอกลักษณ์และความล้ำยุคกันชนหน้าปรับแต่งให้มีความแข็งแรงและเพิ่มมิติที่ดูดุดันเส้นสายตัวทางด้านข้างต่อเนื่องแบบลื่นไหล ช่วยเพิ่มความปราดเปรียวและคล่องตัวล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ทำให้ภาพลักษณ์ของ HR-V ดูเต็มสง่าและทันสมัยด้านท้ายมาพร้อมพร้อมไฟท้ายและยาวต่อเนื่องแบบพาดเต็มแนวดูพรีเมียมและโดดเด่นสุดๆในยามค่ำคืนเมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงความทันสมัยและคุณภาพที่ยกระดับขึ้นอย่างชัดเจนห้องโดยสารใช้วัสดุพรีเมียมในหลายตำแหน่งและจัดวางองค์ประกอบอย่างลงตัวเบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีช่วยให้ผู้ขับและผู้โดยสารสบายแม้เดินทางไกลคอนโซลกลางดีไซน์เรียบหรูมาพร้อมพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่แสดงผลคมชัดรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้งทอเขาผลและชันดึงว่าข้อระบบเสียงแบบใหม่ให้คุณภาพเสียงที่ชัดเจนและมีพลังระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนช่วยควบคุมอุณหภูมิได้แม่นยำเพิ่มความสบายในทุกตำแหน่งนั่งพื้นที่เบาะหลังถูกออกแบบให้สามารถพับปรับได้หลากหลายทำให้เก็บสัมภาระแบบขนาดใหญ่ได้ง่ายเหมาะกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันพื้นที่วางขากว้างขึ้นเพิ่มความโอโถงและช่วยลดความอึดอัดขณะเดินทางด้านหลังรถยังมีพื้นที่เก็บของมากขึ้นเหมาะกับผู้ใช้ครอบครัวหรือคนที่ชอบเดินทางเป็นประจำด้านสมรรถนะ HR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมพร้อมเครื่องยนต์เบนซินและมีรุ่นไฮบริดเตี้ยแอบให้เลือกระบบไฮบริดรุ่นนี้ตอบสนองดีเยี่ยมอัตราเร่งต่อเนื่องและให้ความประหยัดเชื้อเพลิงระบบเกียร์อัตโนมัติถูกปรับปรุงให้ทำงานนุ่มนวลและแม่นยำระบบช่วงล่างจูนใหม่ให้ความนุ่มนวลบนทางเรียบแต่ยังมั่นคงเวลาขับด้วยความเร็วการเข้าโค้งทำได้ดีและให้ความมั่นใจมากขึ้นพวงมาลัยตอบสนองแม่นยำเหมาะกับการขับในเมืองและนอกเมืองด้านความปลอดภัย Honda HR-V สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยระบบ Honda Sensing รุ่นใหม่ล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนและช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องรอบคันเพื่อให้มองเห็นชัดเจนทุกทิศเพิ่มความมั่นใจทั้งการจอดและเปลี่ยนเลนโครงสร้างตัวถังแข็งแรงรองรับแรงกระแทกได้ยอดเยี่ยมลดความเสียหายจากอุบัติเหตุได้ดีขึ้นในเรื่องราคา Honda HR-V สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นรถที่ให้ความคุ้มค่ามากเทคโนโลยีจัดเต็มดีไซน์สวยภายในดูพรีเมียมแต่ยังคงอยู่ในระดับราคาที่เอื้อมถึงได้เหมาะทั้งกับคนเมืองคนรุ่นใหม่หรือครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการรถอเนกประสงค์แบบครบทุกด้านใช้งานง่ายดูแลง่ายและที่สำคัญประหยัดเชื้อเพลิง Honda HR-V ส องพันยี่สิบหก จึงตอบโจทย์ผู้ที่มองหารถ SUV ที่ทั้งทันสมัยคล่องตัว สมรรถนะดีเยี่ยมภายในกว้างพอใช้เทคโนโลยีความปลอดภัยครบครัน และดีไซน์ที่ดึงดูดสายตา ไม่ว่าจะขับในเมืองไปทำงานหรือออกทริปต่างจังหวัดรถคันนี้พร้อมพร้อมมอบความมั่นใจนุ่มนวลและความภูมิใจให้กับผู้ขับในทุกเส้นทาง